อ่ะก็สวัสดีครับผมชื่อประภาวิกันพาวันนี้หรือเกมโรบอทนะครับเกม อาร์ ซี เท นะครับ เฮ้ยคนยังฝึกซ้ำอยู่ไปฝึกซ้ำกันเถิดได้เวลาแล้ว อืม มาแล้ว เอาล่ะคุณอยากเป็นแชมป์รถแข่งใช่ไหม ใช่ นี่คือสถานที่เหมาะ ที่เหมาะสมฉันบอกว่าคุณได้ฝึกซ้อมพอแล้ว ไม่ได้ฝึกค้างเลยครับ ฝึกซ้อมเลยครับ อ๋อมันก็มาไปได้ปกติโอ้โห เราก็ ว้าว แต่คันมากครับ โปรดเลือกสีรถที่คุณต้องการคุณจะต้องใช้มัน เจ เออฟ้า เขียว ผมชอบสีเหลือง ยืนยัน เอาล่ะมาเถอะ มันจะอยู่ มา โปรดติดตามฉันอีกครั้ง โอเคติ๊กต็อกจี ว้าว เบคลึง โอเคถึงเวลาแล้วที่จะอัดพาไปอีก นี่ก่อนที่เราจะเริ่มฉันจะจับเวลาหนึ่งร้อยลำดับให้คุณ ให้คุณเสร็จสมบูรณ์เพื่อ ให้คุณพิสูจน์ว่า แต่ละลำดับโอ๊ยพูดไม่ทันเนี่ยโอ้โห เป้าหมายของคุณก็คือการพิสูจน์ว่าตัวเองโดยการเสร็จสิ้นหนึ่งร้อยลำดับทั้งหมดฉันหมายถึงคุณได้ฝึกซ้อมแล้วใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่ควรจะง่าย
อยากได้มั่งอ่ะ
อย่างไรก็ตามพูดพอแล้วถึงเวลาสำหรับข้อเสนอที่แท้จริงแล้วเปิดเตือนหน้าต่อไป โอ้พูดไวมาก กีพูดไวมากขอโทษ โอ้ใช่แล้วอืม อะไรวะ อืม เฮ้ยจะเอา เอา อ่า เยี่ยม เยี่ยมขับไม่ได้อีกเหรอ ไอ้ กังั้นก็เฮ้ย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 ดริฟดริฟปล่าน้องน้องนี่พี่จะมาดริฟ เยี่ยม ตุ๊ดดิช มา รถเอ๋ย เอ๋ย มีเสียงโอ๊ยแล้วใครระเบิดอ่ะ เฮ้ย รถเรามันดิฟอะน้อง อืม รถเรามันดิฟเหรอน้อง
พูดเหมือนกูเลย
เยี่ยมเยี่ยม รถเรามันแรงอะน้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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  มาใช่ไหม
เดี๋ยว
ใครมันระเบิดอ่ะ
พวกต้นไม้โตเร็วกว่าใคร
เอ๊ะ มันสไลด์ได้เหรอ เย้ ไปกันไปกัน โอ้ คนขับรถหนูโอ้โห อืม ใช่ไหม ไอ้เป็นคนดูไง ที่สปอร์ต นั่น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  แค่ทำแบบนี้ ไม่ใช่ เราไปซิ่งด้วยกัน ซิ่งด้วยกันเถอะ เมื่อกี้ต้องอยู่ตรงนี้ อ๋อ โย เฮ้ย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 
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที เฮ้ยแสดงว่าเขาก็เป็นเหมือนเราเยอะนะ
ตรงไหนอะ
เดินไม่ได้อ่ะ
ไหน
ไม่มันเดินไม่ได้มัน
ทางนี้ต้อง แป๊บนึงนะ ขวา ขวา ซ้าย แล้วก็ ตรง โอเคไปกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
เส
รถเรามันีเร็วอ่ะรถเรามันเร็วอ่ะ
ยงประทัดดังกังวา
รถเรา
น
รถเรามันเร็ว อืม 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 อืมโอ้ย เย่ เย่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  โอ้ยรถมันแรง รถแรงหน่อยแรงแรงรถแรงเนี่ย นี่นะ ยี่เย้ อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้ เยอะ อืม อืม มันยากอะโอ้โห ตึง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  ตึง ตี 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 ตีตี ตี ตีตี ตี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 โอ้ย เย้ มันรำคาญปะ เดี๋ยว อุ้ย อืม อืม เย่ ตีก่อน ไปสิ อืม อืม ต้อง นี่ก็ต้อง ต้องเร็ว ไปต่อ ห้าหก น้องไปสิ ไป เรารัก สองสี่สองสอง เยี่ยม เยี่ยมได้รถบรรทุกอีกคันหนึ่ง ได้รถบรรทุก เห็นไหมครับเรียบร้อย ยำ กองต้องไงต่อโอ้ยโอ้ย ไงต่อ เย้โอ้โห ระวังระวังระวัง เย่ หืมพักกอง อ่ะเรียบร้อยแล้ว อืม โอ้ย โอ้ยพอก่อนนะครับสำหรับแค่นี้บ๊ายบายไม่เล่นอีกแล้ว